เดียวไง
ตูดบาทเดียว
รูดบาทเดียว
ตูดบาทเดียวเรียบร้อยมีกี ไฟบ่ขึ้นเลยไฟบ่กลับคือผ่านเลยบาทเห็นบ่
ครับปู่
มือละเฮ็ดงานบ่เรียบร้อยบ่ฮู้จักเรียบร้อยไปให้พออืมคือได้หลายเนาะ
ครับ
อืมได้เลยบาท
มีแต่โทรละปู่
พ่อกระเทิงแล้ว
สิบสี่ปู่นี่คือสายฟ้าแลบครับปู่
อืม คือคือสายฟ้าแลบบ่
ครับ
เออมันอยากแลบอยากแปบอยากปราบก็เรียกแต่มันแล้วคือคือเมื่อมือเมื่อมือหอดหุกลุ่มก็เรียกแต่มัน
ครับ
ข้ามมันบ่ขาดเที่ยวเนาะ
ครับ
แต่ว่าอันใดเคยเที่ยวก็เที่ยวเลย
อันไหนเคยเที่ยวเที่ยวเก่าบ่ปู่
อืมเที่ยวทางเก่าก็งั้นว่าคือคือเมื่อมือเมื่อเว้ย
ครับ ครับปู่
อืมเริ่มสตาร์ทแล้วก็แม่นแล้วเออ
แม่นแล้วครับ
มันว่ามันธรรมดาเลย
ครับปู่
เออเรื่องรถจำไปละยืม
จำแล้วครับ
จำแล้วมันบ่
ครับ ห้าทุ่มบ่
เอาก็คือให้เงินไปใช้มือนี่ดีกว่า
ให้เงินไปไถ่มื้อนี้ติปู่
ว่าก็ให้ไปใช้มือนี่คือไปหาจำมือหนังโดนอายคน
ครับ
ไปจำเช็ดหน้าเช็ดตาพอมันเรายืมเนาะ
เสียแล้วลูกหลานปู่ตาเดี๋ยวรถมาจำเนาะ
เออมาถือได้ว่ามีเงินคือเรียกเกี่ยวรถไปจำมันนี่
ครับ
โอ้มาถือได้ยืมยืมก็ไปหาเงินเอาเอาพอถือให้ยืม
จำอยู่ปู่แต่บ่จิ้ม
ครับ
เดี๋ยวหาเงินก็ คือให้ยืมไปใช้รถนี่เหรอ
ครับปู่
ไปใช้แล้วมือนี่เด้ออย่าว่าบ่ใช้เด้อข้าพอหูจักระวังตัว
ครับปู่
อืมเดี๋ยวพอหากัน มันมือว่าหนูเบิ่งก็เด้อ
ครับ
อันนี้ว่าแม่นใบกระดาษต้น เออ อีนั่งหนักหน่อยยืมเงินแล้วนะ
ยืมเงินในหน้า
อืมมันมือว่าอยู่ ข้ามเบิ่งมันเป็นแต่ว่ามือ
เอา เอาแม่
อันนี้ก็กระดาษได้อยู่
เอาแม่นๆเด้อปู่
อืม
ลูกหลานถ่าอยู่กำลังซอรอเซเลียอยู่กำลังสะกด
อืม One two three four five six seven eight nine ten one two three one บ่มือนะ ว่าบ่มือบ่มือ
ปู่อยู่จานนี้มีบ่จ้ะปู่
อันนี้บ่มือเออบ่มือเอามาใหม่ดู
เอฟ ซี ปู่เสียเอกจ้ะปู่
อันนี้เอฟคือว่ะ
จ้า
เออร่วมบุญมาเออทางบักเขือเออกับอือนักก็ก็ เออให้ลูกนะมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขาภระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะ เออแล้วคือจะระนากันเด้อลืมเด้อ
ครับปู่
ได้แล้วลืม
ครับ
เอาไปใช้รถให้มันได้มือ
ครับปู่
อย่าว่าบ่ได้นะ
ครับ
อย่าให้เงินว่าบ่ได้นะอืม
ครับ
เสียหน้าเสียตามั้ง
เสียหน้าเสียตา
อืมจังไงว่าว่ามือเงินวันนี้เอารถประจำคือเรื่องวันนี้
ครับ
ว่าเขาถึงมาเก็บมือนี่ว่า
ส่วนเขาเซ็นอนุมัติให้แตงโมนอนหลับบ่ได้จำบ่ได้ไปนำหมู่ครับ
ตั้งทางตัวอืมเอาให้มันได้เด้อ
ครับปู่
อย่าให้มันได้ไปจำหูจักวะอืมโม
ครับ
หามา
ยัง
ถุงผ้า
ถุงผ้ามาค่ะ
อ้าวยังยังของผามาแล้วบ่
วัน วันนี้วันเกิดลูก
เดี๋ยว
Happy birthday to you คุณอ่ะคือเสียงดีแท้
แล้วก็เอาพานดอกกุหลาบมาถวาย
Happy birthday to you เออ
หกหก หก เจ็ดหนึ่งหกหก
เอาพานกุหลาบมาถวายปู่ด้วยค่ะ
ปาดที่เธอปาดที่ท้ายมาเบิ่งดูดอกกุหลาบมาคือสวยงามแท้ป่านขาวช้ำน้อยไว้ออกออกเบิ่งดูเยี่ยมมางามกระดอกกระเรียบปาดทั่วหัวใจสลายคือคือกุมภาคือคือกุมภาผู้นี้เขาว่าไง
ครับ ครับ
งามป้าดถวายชาวเวทสุวรรณเนาะลูกเนาะ
แม่คือว่า
จ้าปู่
อาประทาน
แม่
ป
โชคลาภให้ลูกให้
ก็เป็น
าด
ร้านมันมีจักดอกละทิพเก้าดอกบ่
เมื่อวานอย่างนี้
มีทิพเก้าบ่
คืองาม
ยี่สิบเก้าวันจ้า
สงสัยทิพเก้า
สิบเก้าเนาะปู่เนาะ
ทิพเก้าทิพเก้าทิพเก้าแล้วลูกเด้อ
ก็หาแม่
ครับปู่
สงสัยทิพเก้าอืมเนาะ
ค่ะ
เออมาชักกระบูชาเทพไทยเทว่าพร้อมกับอีหยังเนี่ย
อันนี้ยายทองดีใบสีบอกว่ามาคารวะปู่ทำใบพานใบพานเทศมา
เออเอาเอาจะเริ่มจะเริ่มเรื่องอีนั่งบ่ายคือเอ้ยหายมือโขกมือราบมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาระสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อหายเงินไหลน่องหายช่องไหลมาหายได้คือได้ขังต่อไปทางพุทธศาสนาสิให้ตื้อไปรู้รอกมือหูจักว่าตื้อจักว่า
คารวะปู่ ค่ะ แล้ว
หืมหืม
บ่รู้ครับปู่
อะไรคะปู่
อีนั่งถุงผ้า
ค่ะ
ว่าตื้อไปให้เด้อให้อีนางบ่ายสีคายให้บ่ายสีงามมองดูเยี่ยมงามคือหยังเยี่ยม
งาม งาม งามปู่
งามบ่
งามครับ
งามคักงามแม่บ่
ครับ
นี่ละฝีมือว่ามันธรรมดาฝีมือไม่ตกเลยนะ
ครับปู่
ตั้งแต่ครั้งก่อนก็ทำแบบนี้เออยังฝีมือยังดียังสวยงามเหมือนเดิม
โอ้
สมควรจะให้ติ๊บวันที่สิบหกอยู่นะเนี่ยป่าโทษพอคือให้คือถือเรื่องจะเก้าเก๊เก้าเก๊อยู่นะเนาะ
เก้าเจ็ดบ่ปู่
เอาเก้าเก๊เราไปลืมไปอืม
ให้ให้พิเศษคุณยายบายศรีเนาะปู่เนาะ
เออให้พี่เก็บไปเลยลูกเก้าเก็บเต็มเต็มอาญะเลย
ครับผม ให้อาญะแน่เนาะปู่
เนาะ
ครับผม
เออวันเกิดของอีนางขุนผาอืม
ค่ะ
อ่าขอให้อีนางหลามือถูกมือหลามือถูกมือไม้เด้อลูกเออสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลน้องขอให้โชคไหลมากิจการงานขอให้เจริญก้าวหน้าเฮ็ดอีนังบ่ทกข้อใดก็ให้ได้เฮ็ดอีนังบ่ทกข้อรวยก็ให้รวยด้วยอานิสงส์ด้วยการกินการทานเออมาตลอดขอให้เฮงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะ
สาธุสาธุค่ะ
อ่ะมันมันลูกมันมัน
อันนี้ยายใบสีฝากสะสมบุญค่ะ
อันนี้ของใครลูก
ยายใบสีฝากสะสม
เออ อันนี้ของอีนางบาคือฝากจากตุ้มข้างบุญไปเรื่อยๆพ่อฝากให้เราเด้อเก่าเกเด้อเอาก็เอาเด้อแต่ว่าพอบ่บอกเอาให้มันทันเขาอืมน้ำมันเก่าเก็บมันขายแพงหูจักบ่มีแต่เขาขายแพงเข้าใจไหมเออให้อีนางบาที่ได้เด้อหมดเด้ออืมให้ได้เฮ็ดได้สร้างข่าวถึงเว้นเพราะว่าใกล้ถึงเวลาแล้วนะลูกนะอืมอ่าเฮงๆแล้วก็รวยๆไม่เป็นไรหรอก
ปูของปู่ค่ะ
อืม อันนี้ของอีนางก็ก่อนอืมอีนางก็ก่อนอืมอ่าอีพอขอถูกขอหลับขอถูกขอหมันคืนคืนเรื่อยๆขอบายบายอยากได้คืนยังก็เดี๋ยวมันถือว่าขาดถือมันคืนแหละเอาเครื่องบ่ายใช่ไหม
จ้า
อีนางก็ก่อนก้อยก็ได้กินแล้วเนาะอืม
จ้า
แต่ว่าอยากกินตำบักหุ่งนะ
กินตำบักหุ่งมาจ้าปู
ตำทะเลไปจังขันนี่
อืมตำทะเล
เออช่วงบ่ายๆนี่ให้บักเทื่อเออไปซื้อตำทะเลมามาชกเล็กเลยเด้ออืมรู้จักว่า
จ้า
ตำทะเลชกเล็กอืม
ตำทะเลช่วงนี้
อืมอากาศชกเล็กมันร่วมหมดว่ะอืมก็เขาคือขายบ่เนาะร้านนี้ก็ได้
จ้า
นะ
เนาะเอาจังคือเอาจังคือบักเทื่อเออไปเหมาไปลูกหลานหลายคนแม่นบ่
ครับปู่
ช่วงบ่ายไปเหมาเด้อไปเหมาฝนกระตกพ่อแม่นบอก
จ้า
คือเอารถคันไหนไปบ่ายเอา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 เดี๋ยวหาเบิ่งรถกันเด้อเอาจังคือไปเอารถเบนซ์พ่อไปเลยไป
รถเบนซ์บ่ปู่
มันเป็นปู
เออเฮ็ดจังไรมันกับฝนตกไปร้านรถรถไปเนาะ
ครับ
เอารถเบนซ์ไปก็ยืมเด้อครับบักเยอะอีกให้ไปคือตามโชคเล็กมาชูลูกชูร้านกินช่วงบ่ายๆเด้อ
ครับ ครับ
เอาเพชรเพชรแซ่บๆแล้วยืมเด้อนัวนัวพอเอาเต็มที่เลย
ครับ ครับ
จ้า
เออคือรถเบนซ์ไปเลยไปตากฝนไปเลยบ่ต้องยานฝนเด้อรถพ่อกันฝนได้ไหมยืม
จ้า
ครับปู่
ขึ้นไปแล้วบ่บ่เปียกเชื่อบ่
จ้าปู
บ่เปียกแค่แน่นอนเนาะ
จ้า
ครับ
แม่นฝนถือตกอยู่ทั้งนอกทั้งในคือจังไดก็บ่เปียกเลยลูกพ่อ
จ้า
การได้เนาะอีเนาะมากินแต่รถอีหยังเขาก็เฮ็ดดีแท้อีนั่งข้างในบ่เปียกไหมฝนตกแห้งไปก็บ่เปียกเนาะอี
ครับปู่ ครับ
บ่คือขี้เกียจไหมขี้เกียจมันกลางห้องก็ยังเปียกอยู่เด้อ
ครับ
เออใช้ผ้ายางก็ยังเปียกเนาะ
ครับ
เอาผ้ายางมาใช้แต่ว่าขึ้นรถฝนตกแห้งปานใดก็บ่กลัวแหม
ครับปู่
รถคันนี้ไม่ดีค่ะแท้รถบักเบิ่งไหมเนาะ
จ้า
ครับ
เออพ่อขี่ไปเมื่อเช้าเออกระตกห้ามกะบ่เปียกมายืม
ครับปู่
ร่องไปอีกลูกฝนตกแห้งๆก็คือ
เออ
คือว่าถือเปียกว่าเพราะว่าบ่เปียก
ปูขี่ ไปขี่ก้อย
ไปคือเนื้อแต่ตัวมาก่อน
ไปซื้อเนื้อมาก้อย
เออบ่หูจักหยังเนาะ บ้านกว้างเนาะ
ออกสี่สองเหรอปู
ครับปู่
อืม มันจะออกกับเรื่องของมันตัวถึงเวลาออกเนาะ เออถึงเวลามันจะคลอดเนาะมันก็ออกนั่นแหละ
ครับปู่
มันก็เปิดก็ค่ะ
เซ่
หอมดิหอมดิหอมหอมหอมอืม
ครับปู่
เขาจึงเรียก อืมมะพร้าวน้ำหอมใช่ไหม
ครับปู่
จ้าปู
หอมหัวชวนรับประทานแค่อื้อหือแค่อื้อหือ
โอ้ ครับปู่
ใช้ได้อีกลูกเนาะอืมใจบุญเนาะอ่ะให้ลูกร้านมีโชคมีลาภมีโชคมีไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาได้ฝนตกแห้งแล้ว
ครับ แห้งแล้วปู่
ไปคืนรถบ่เปียกแล้วลูกเด้อ
กระเบื้องกระเบื้องปู่ลอยแล้ว
เฮงๆแล้วก็รวยๆ
ค่ะแตงโมกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ ช่วงนี้ฝนกำลังตกหนักเนาะค่ะตกปะแก้งค่ะทางช่องก็ได้ลงจากหอปู่ตาปู่ชีปะขาวค่ะก็สิได้นำตัวเลขมาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะก็เตรียมสมุดปากกาจดไปพร้อมกับทางช่องเนาะค่ะ ค่ะ แนวทางของปู่เฮาอาหารกลางวันมื้อนี้เนาะค่ะเฉพาะมื้อนี้ก็มี สิบสี่ห้าหนึ่งศูนย์ค่ะ ส่วนวันที่สิบหกปู่ได้กระซิบคุณชาติชายก็คือท้าวกุเวนรุ่นสองฉายาเก้าเจ็ดศูนย์นะคะเก้าเจ็ดศูนย์ค่ะ ผู้ว่าฉายารุ่นสองกับว่าแน่เนาะค่ะ รุ่นแรกก็คือหนึ่งเก้ารุ่นสองอาจจะเป็นเก้าสองก็ได้เนาะค่ะแต่สำหรับแนวทางมื้อนี้ปู่ก็ได้ให้ยิ้ม เอาค่ายเงินค่ะ ไปไถ่รถออกมาเมื่อวานนี้ก็คือหนึ่งสี่ แปดศูนย์ไอ้สิบแปดเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ปู่จะไปซื้อหมกปลาซิวเนาะค่ะ ช่วงบ่ายๆค่ะปู่ให้ไปซื้อหมกปลาซิวมีอยู่ สิบแปดห้าศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วก็รถบักเบนเนาะค่ะรถบักเบนปู่ว่าฝนมันตกให้ไปซื้อตำบักหุ่งช่วงบ่ายๆก็คือศูนย์สองแปดสี่ค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ที่รอคอยเสี่ยจวนกับมื้อนี้ล่ะค่ะ เพิ่นอาจจะติดฝนอยู่จักหน้อยเนาะค่ะก็จะรอช่วงอีกจักหน้อยค่ะก็สำหรับที่นี่แตงโมขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮงๆรวยๆค่ะ ให้มันมากับตัวเลขของปู่ตามื้อนี้เด้อค่ะเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ